พร้อมไหมคะ
อ่า
พี่ออน เหลี่ยมเดิมด้านหลัง
บทบาทเรื่องนี้ค่ะพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้เป็นเอ่อเป็น เป็นเด็กวัดที่โตมากับ คุณอ้ำอธิชาติครับ แล้วก็เป็นคนที่ขัดขวาง ทุกสิ่งทุกอย่างในในเส้นทางชีวิตของคุณอ้ำอธิชาติ รวมไปถึงความรักของเขากับยาย่าครับ
อืม
ร้ายเลยทีเดียวเรื่องนี้
ก็เรียกว่าต้องร้ายใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
มันแตกต่างจากที่เคยแบบว่าเล่นมายังไงบ้าง
แตกต่างก็คือว่า เราจะต้องซ่อนทุกอย่างเอาไว้ในความคิด แล้วก็การวางแผนของเราภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดีภายนอก
อืมเรียกว่าเป็นการพลิกบทพลิกบทบาทเลยหรือเปล่าคะพี่หนุ่ม
ครับผม
ยากไหมพี่พอแบบมาลองเล่น
เอ่อยากครับถึงอยากเล่น
อืม
อืมครับ
เออเล่นกับพี่อ้ำเป็นไงบ้างคะร่วมงานกันเป็นเพื่อนกันในเรื่อง
เอ่อ ดีใจครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่าแอมก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะน้องยาย่าด้วยเข้าฉากกันแล้วนะครับ
อืม
เป็นเด็กที่มีความสามารถสูงมาก แล้วก็เป็นเด็กฉลาดมาก ครับ ดีใจที่ได้มาทำงานร่วมกันกับทั้งสองท่าน
อืมกับบทบาทที่ได้รับนี้มีหนักใจอะไรบ้างไหมคะ
มีหนักใจเพราะว่าเอ่อเราต้องทำกันบ้านสองชั้นนะครับ
อืม
ก็คือว่าเราต้องหลอกทั้งตัวแสดงในเรื่อง
อืม
นะครับแล้วก็หลอกคนดูอีกหนึ่งที
อืม
ครับมันจะไม่เหมือนเงาพรายที่ที่แสดงออกอย่างชัดเจนในเรื่องของวิญญาณในเรื่องของมโนธรรมต่างๆ
อืม
ครับมันจะเป็นสิ่งที่ต้องต้องเล่นสลับกันนะครับ
อืม
อันนี้ถือเป็นถือเป็นเรื่องแรกของพี่หนุ่มไหมที่บทมาพลิกบทร้ายเต็มตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็น
คือคือต้องบอกไงนะฮะ คนเราเนี่ยจริงๆเนี่ย ยิ่งมีความคิดที่ไม่ดีเท่าไหร่ยิ่งเป็นคนที่ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งทำตัวดีเท่านั้น
อืม
วิธีวิธีเล่นของผมนะครับวิธีคิด เป็นอย่างนั้นนะครับ
พี่หนุ่มขาห่างไปนานห่างจากจอไปสักพัก
ครับ
หล่อขึ้นมากหลายคนสงสัยว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เอ่อผมผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขอบคุณทางทีมงานทีวีซีน
อืม
ผมว่าผมไปทำสีผมมา
อืม
แล้วก็เลย
หล่อเลย
ตัดผมสั้น แล้วก็เปลี่ยนลุค
อืม
จากมือปราบพ่อลูกอ่อน
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
า
ก็ช่วยช่วยเหลือได้บ้างอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเอ่อเราไม่ค่อยเครียดครับ เล่นกีฬาเป็นประจำ ฮะเตะบอล
ค่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะไม่ได้ไปทำอะไรเติมอะไรแต่ง
ไม่ได้อัพอะไร
เอ่อต้องบอกว่ามีการไปทรีทเมนต์บ้างนะครับเดือนละประมาณสักหนหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วผมเนี่ยตั้งใจจะไปนวดขามากกว่า
เออ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าพอนวดนวดขาว่าเราเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเพราะว่าจะให้มานั่งทาครีมทุกวันทุกคืนมันก็ไม่ใช่วิสัยผู้ชายเนอะแต่ถ้าเกิดว่าไปนอนสบายๆให้คนเขานวดหน้าบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องดูแลตัวเองบ้างครับ
อืม อืม
แต่ไม่มือแต่ไม่มีไปหามีดมงมีดหมออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ลองเคาะจมูกไหม
เออ
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่ามันแบบดูเหมือนว่าพี่หนุ่มไปทำอะไรกับจมูกมาหรือเปล่าอะไรอย่าง
ดูดูจมูกโด่งขึ้นอะไรอย่างงี้พี่
ลองเคาะไหม
เออ ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับครับรุ่นรุ่นรุ่นผมมันไม่มีอยู่แล้ว
หล่อธรรมชาติ
ครับ
อ่า
หล่อธรรมชาติ
ครับ ตามวัย
อ่าแต่ก็ดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ดูแลตัวเอง
ก็ดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราเป็นผู้บริหารด้วย
เห็นว่าทำรายการเองด้วยใช่ไหมคะ
เราผลิตรายการด้วย ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองก็ไม่สามารถจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวได้แล้วก็ ยังมี น้องๆหลานๆพี่น้องครอบครัวเราอีกเยอะเพราะเราเป็นครอบครัวใหญ่
อืม
พอคราวนี้มาทำบริษัทก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบ พนักงานทีมงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทอิทธิรามอีก
อืม
นะฮะถ้าเราสุขภาพไม่ดี นะครับเราก็ไม่สามารถจะทำงานได้ดี
พี่หนุ่มคะเห็นว่ามีรายการเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
มีมานานครับสี่ปีแล้วครับ
อืมจะมีแบบว่าละครที่แบบว่าเราขึ้นแท่นเป็นผู้จัดเองบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อยังครับไม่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 ได้อยู่ในความคิด
อืม
เพราะว่าเอ่อด้วยความเคารพแล้วก็ด้วยด้วยด้วยความเคารพจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างอาปิ่นอย่างเงี้ยก็ยังเรียกใช้เราเล่นละครอยู่
อืม
นะฮะหรือว่าจะเป็นผู้จัดหลายๆท่านซึ่งเป็นรุ่นน้องของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเคยเรียกเราเล่นละครอยู่ผมก็ทำในสิ่งที่ผมถนัดดีกว่าซึ่งรายการของบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสารคดีเฉลิมพระเกียรติมากกว่า
อืม
อืม
ก็จะไม่ค่อยซ้ำกับใคร
อืม
แล้วก็ไปทำรายการกีฬาที่ตัวเองชอบเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
อืม
ครับ
แต่เรื่องของละครนี้ไม่ถนัดก็เลยไม่ทำ
เรื่องละครเล่นดีกว่าครับแสดงดีกว่าหาบทใหม่ๆให้แฟนๆได้ดูเปลี่ยนไป
อืม
ครับ
จะมีเพิ่มรายการแบบเป็นแนวอื่นอีกไหมคะที่ดูดูไว้เป็นแนวไหนอะไรยังไงบ้าง
เพิ่มครับ ก็แนวเดิมคงยึดยึดถือเอาไว้ครับแต่สิ่งที่จะเป็นแนวใหม่ก็กำลังเอ่อเขียนคอนเทนต์อยู่ว่าจะเป็นยังไง
ปีนี้จะมีแผนขยายบริษัทยังไงบ้างหรือเปล่าพี่
มีแผนขยายบริษัทเลยครับ ก็จะพยายามเคลียร์เคลียร์ของในห้องน้ำให้หมดครับเพราะเพราะกลายเป็นห้องเก็บของมาแล้ว ฮะก็อาจจะมีการขยับขยายให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น จากบ้านเก่าก็เข้าไปอยู่บ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเรียกว่ารายการใหม่อาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ไหม
ได้เห็นเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ขอ
โอเค
ขออนุญาตถามถึงเรื่องน้องไบรท์นะคะ
ครับได้ครับ
เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสนิท
เอ่อคือน้องไบรท์เนี่ยนะครับผมเอ่อเชิญเข้ามาออกรายการของผม
อืม
ชื่อว่ารายการเพลินจิต
อืม
นะครับ on air ทางช่อง True Insight หกสิบเอ็ด เพลินจิตเนี่ยมันเป็นรายการที่เราไป หาบุคคลที่เป็นที่รู้จักในสังคม แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่เขาอยากทำ และสร้างความเพลิดเพลินให้กับท่านผู้ชมนั่นคือคอนเซปต์รายการ
อืม
ซึ่งวันนั้นที่ไปทำกิจกรรมเนี่ยคือไบรท์เนี่ยไป ลงเสียง เพื่ออ่านนิทานให้คนตาบอดฟัง
ค่ะ
เป็นการช่วยเหลือสังคมเป็นกิจกรรมที่เขาวางเอาไว้
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเป็นพี่มอสก็อาจจะพาผมไปฝึกคุณพ่อมือใหม่
อืม
อย่างพี่น็อตวอลลิกก็กลับมาขี่เจ็ตสกีครั้งแรกหลังจากเกิดอุบัติเหตุกับพี่เคน รูปแบบรายการเป็นแบบนี้ ก็เชิญน้องเขามาออก พอเชิญน้องเขามาออกเนี่ยเราก็ ด้วยความเป็นส่วนตัวที่เราเป็นแฟนรายการพี่สรยุทธอยู่แล้ว เราก็โทรไปขออนุญาตพี่สรยุทธทีมงานทั้งหมดเรื่องเล่าเช้านี้ว่าเราขอเชิญน้องไบร์ทมาทำกิจกรรมในรายการเพลินจิตได้ไหม ครับก็เป็นที่มาของการเจอกันแล้วก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ชื่นชมในการทำงานซึ่งกันและกัน
อืม
ครับ
อย่างข่าวที่เหมือนแบบเออคุยคุยกันอยู่อะไรอย่างนี้
เฮ้ยคนธรรมดาเขาคุยกันทั้งนั้นน่ะ
เออ
อืม
ครับ
คุยสไตล์แบบเหมือนแบบ
เรา
คุยสไตล์แบบพี่น้องสิครับ
มีพิเศษ
ครับมีแต่ความปรารถนาดีครับ
อืม
ครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ครับผม
มีข่าวว่าแบบกุ๊กกิ๊กกันอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับ แต่ถามว่าคุยกันปกติไหมคุยกันปกติครับ ครับแล้วก็เล่าให้น้องฟังไปแล้ว ครับผมน้องเขาก็ตอบตอบไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
อืมพอไม่ข่าวมาอย่างนี้น้องไบร์ทเขาซีเรียสไหมคะพี่หนุ่ม
ไม่ซีเรียสครับ เพราะผมไม่ทำอะไรให้น้องเสียหายนี่ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
พี่หนุ่มขำไหมคะข่าวแบบนี้มันไม่ใช่ความจริง
ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ชื่นชมน้องไบร์ทนี่
เออ
ถูกป่ะคนที่เป็นแฟนละครเอ้ย
เป็นรายการ
แฟนรายการของพี่ยุทธกับน้องไบร์ทตอนเช้าเขาก็ดูตอนเช้าทุกวัน อืมผมก็ดูข่าว ฮะ
แต่เขาก็เหมือนกับมีพี่โอที่เป็นข่าวอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน
อันนั้นต้องไปถามเขาครับอย่าถามพี่หนุ่ม
อ่าแต่กับพี่หนุ่มก็คือพี่น้องกัน
ใช่ ฮะ
แล้วหัวใจของพี่หนุ่มเป็นไงคะ
โสดครับ
อื
ครับ
ม
โสดสนิทเลย
ทำแต่งานครับ
สนิทเลยไหม
โสดสนิทครับ ไม่ได้มุ่งมั่นเรื่องผู้หญิงฮะมุ่งมั่นเรื่องงานครับ
เพื่อนๆเขาก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว
ใช่ เพื่อนๆแต่งงานส่งรูปหลานมาให้ดูทุกวันโตเท่านี้แล้วนะ
เราไม่อยากมีครอบครัวอย่างเขาบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
มันยังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาเดี๋ยวจะบอก เพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยปิดถ้าเกิดผมมีแฟนเนี่ยผมไปทานทานข้าวที่ไหนเนี่ยทุกวันนี้ผมยังไม่เคยลงหน้าปกหนังสือพวกกอสซิปเลยนะ
อืม
เพราะผมไม่เคยพาใครไปทานข้าวที่
อ่า
ถ้าผมมีผมก็จะพาไปทาน
อืม
สำหรับพี่หนุ่มเอง
เคยคิดไหมคะว่าจะแต่งเมื่อไหร่ปีไหนอะไรอย่างงี้
อ่า
ผมไม่ได้วางเอาไว้เลยฮะ
อืม
ฮะเดี๋ยวมันมาแล้วผมว่ามันน่าจะมาเองอ่ะ
กลัวไหมคะว่าจะมีลูกไม่ทันใคร
กลัวไหมครับไม่กลัวครับ
อ่า
เพราะว่ายังมีอีกหลายหลายคนที่ก็ยังมีชีวิตโสดแล้วก็แล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว
อืม
แล้วก็มีความสุขกับชีวิต
อืม
ขอโทษค่ะคุณพ่อเคยถามไหมคะแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะมีเออ
คุณพ่อกับคุณแม่ไม่เคยถามอะไรเลยครับนอกจากว่าเอ่อ เมื่อคืนกลับกี่โมง
อืม
พักผ่อนพอหรือเปล่าเพราะต่างคนต่างทำงานเหมือนกัน
อืม
แม่ก็อยู่ในความดูแลตลอดใกล้ชิด ครับ
หลานดูห่างไกลไปเขาเคยถามเรื่องแบบว่ามีลูกสะใภ้อะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มี
หรอไม่
พ่อแม่ไม่เคยบังคับอะไรเลย
อืม
ครับ
สาวๆไม่มีเข้ามาคุยอะไรอย่างงี้บ้างเหรอคะ
สาวๆไม่มีเข้ามาคุยเหรอผมว่าประโยคนี้ไม่ดีนะผมว่าผู้หญิงไทยต้องให้เกียรติอ่ะ
เออ
ผู้ชายน่าจะเดินเข้าไปหาผู้หญิงมากกว่า
พี่ไม่มีเดินเข้าไปหาใครเหรอคะช่วงนี้
เออใช่
ผมยังไม่เจอครับถ้าผมเจอจะเดินทันที
อ่ามีเหงาบ้างไหมคะพี่หนุ่ม
มีบ้างแต่ชิน
โอ้ย
น่า
โอเค
ครับ
ขอบ